ความขม <laughs> ใส่เข้าไปเฮา คอหมูย่างนะครับมื้อนี้เมนูครับ อื้อ เบิ่งครับ ย่าง หอมๆเลยนะครับเนี่ย ย่างได้ที่เราก็ทำการหั่นเลยนะครับ ร้อนๆเลยนี่ครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับ คอหมูย่างครับผม คิดอยากมื้อนี้ อยากคอหมู <laughs> เริ่มสิคือหมูแล้ว ยังอยากหมูอยู่ มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเฮา มาอันดับแรกเฮาก็ ซิมแจ่วเบิ่งเลยนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวนะครับ จ้ำแจ่วลงไปเลย บึ๊บลงไป อื้อหือ จั่งซี้เลยครับแจ่ว อืม แจ่วนี่สิเฮ็ดออกเป็นสามรสนะครับ ค่อยแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม เอามาลอง อีกรสชาติหนึ่งครับเนี่ย ความขม <laughs> ใส่เข้าไปเฮา อื้อหือ อำลำ คนเข้าไป วันนี้คือกลายเป็นแจ่วมีสี่รสครับ <laughs> เผ็ดเปรี้ยวหวานขม มึงนี่ครับฉ่ำๆเลย อย่าง เบิ่งสีแก้วครับ อื้อหือ แจ่วจ้ำเลยครับ อืม นะครับ เยิ้มๆ จับเทละสามเลย ก็อิ่มเร็ว อืม นี่บ่มี รสชาติของความขมบอระเพ็ดแล้วนะครับเนี่ย แป๊บเดียวครับกิน <coughs> เห็นบางคนเขากินบอกว่าขมสองมื้อสามมื้อ <laughs> เขาไปกินจั่งใดมันขมสองมื้อสามมื้อ <laughs> คำใหญ่ๆ โอ้ลืมช้อนมาครับ อืม น้ำจิ้มราดครับ ปึ๊บเข้าไป อืม อ๋อผัก อืม คำใหญ่แฮง <laughs> อื้อหือ เต็มปาก จับเถื่อละสี่เลย อื้อหือ คำใหญ่ๆ กินไปกินมาก็อิ่มแล้วนะครับ <laughs> มันก็หลายอยู่ทั้งข้าวทั้งผักทั้ง เนื้อคอหมูย่างนะ <coughs> ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเมนูนะครับ คอหมูย่างครับผม แซ่บๆนะครับกับน้ำจิ้มเด็ดๆเลยนะครับเฮ็ดมา มาอย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสรรพาขมนำด้วยครับผม ครับสวัสดีครับ